สวัสดีครับผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมิเจอกันอีกแล้วเด้อ
ครับก็มีเรื่องมานะครับก็คือ มีคนเนี่ยถูกเลิกจ้างงาน แล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะถูกเลิกจ้างอย่างเงี้ย เขาควรจะได้รับสิทธิชดเชยอะไรไหมและตามกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้อย่างไรครับ
คือการเลิกจ้างนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่กฎหมายเนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พระราชบัญญัติ ส่วนใหญ่กฎหมายก็คุ้มครองลูกจ้างนั่นแหละครับลูกจ้าง เอางี้เคสมันเยอะนะครับการเลิกจ้างเอางี้ผมพูดรวมๆเลยแล้วกันว่าถ้าสมมุติเราทำงานอยู่กับนายจ้างอยู่กับบริษัทอยู่กับใครก็ช่าง การเป็นลูกจ้างนี่คืออะไรอะยกตัวอย่างก่อนการเป็นลูกจ้างก็คือเรารับเงินเดือนจากเขานะครับจะเป็นรายเดือนรายวันรายสัปดาห์รายชั่วโมง โดยนายจ้างเนี่ยเขาจ่ายเงินเพื่อแลกจากแรงงานของเรานะครับแลกกับแรงงานของเราก็ถือว่าเราเป็นลูกจ้างแล้วนะครับก็ถือว่าเราเป็นลูกจ้างก็คือ เราเรียกนายจ้างเขาเรียกเราว่าลูกจ้างนี้ก็ถือเป็นลูกจ้างถือว่าเข้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานแหละคุ้มครองแรงงาน นะครับคุ้มครองแรงงานทีนี้ ผมคงไม่ได้ลงในรายละเอียดเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินี้มากมายครับเพราะว่ากฎหมายมันเยอะมันวุ่นวายมันซับซ้อนผมจะพูดในภาษากฎหมายภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยเอาเป็นว่า อยู่ดีๆทำงานอยู่แล้วเราไม่ผิดอะไรเลยนะครับไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ทำงานตามปกติไม่ได้มาสายไม่ได้มาอะไรเลยนะครับอยู่ดีๆบอกว่าฉันเหม็นขี้หน้าแกแกไม่ต้องมาอีกต่อไปนะครับ โดยที่ เราก็ยังไม่รู้ว่าฉันทำผิดอะไรนะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ย ถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผล ที่ไม่มีเหตุผลก็คือ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนน่าจะเป็นเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นะครับเลิกจ้างไม่เป็นธรรมก็คืออะไร ก็มึงเลิกจ้างกูแบบไม่มีเหตุผลน่ะอยู่ดีๆก็ไล่กูออกอย่างเงี้ยนะครับไล่กูออก ถ้าเรารู้สึกเรารู้ตัวว่าเอ้ยเราโดนเอาเปรียบฉันไม่ได้ทำผิดอะไรอยู่ดีๆก็เลิกจ้างเราโดยไม่มีจ่ายค่าชดเชยไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วยงานก็ไม่ได้หาไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วเราจะกินอะไรถูกไหมฮะ เงินเดือนก็ไม่จ่ายบอกว่าเราทำผิดนู่นนี่นั่นแล้วก็หักเงินเดือนเราไว้เป็นค่าเสียหายถ้าท่านนะครับรู้สึกว่าท่านถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างผมแนะนำนะครับ ให้ท่านเนี่ยไปที่สำนักงานแรงงานทุกจังหวัดนะครับมีหมดเลยทุกจังหวัดนะครับตัวจังหวัดมีแน่นอน บางพื้นที่เนี่ยเป็นนิคมอุตสาหกรรมมีแรงงานอำเภอแรงงานเขตมีอะไรแรงงานเยอะแยะเต็มไปหมดเดินไปหาเจ้าหน้าที่ตรวจแรงงานเลยครับเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานบอกว่ามาร้องเรียนถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ที่นั่นนะครับจะมีเจ้าพนักงานตรวจแรงงาน เป็นเหมือนทนายความของสำนักงานแรงงานเลยนะครับเขาก็จะรับเรื่องร้องเรียนของท่านมาพิจารณาว่าเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผิดจริงไหมเสร็จแล้วเขาก็จะทำจดหมายเชิญนายจ้างมาชี้แจงว่าเฮ้ยคุณเลิกจ้างเขาอะมันโอเคไหมถ้าไม่โอเคให้คุณจ่ายนะถ้านายจ้างยังยืนยันว่าตัวเองไม่ผิดตัวเองเลิกจ้างเป็นธรรมแล้ว เจ้าพนักงานตรวจแรงงานก็จะดำเนินคดีโดยการฟ้องคดีเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาต่อศาลนะครับเพื่อให้ศาลเนี่ยบังคับให้นายจ้างเนี่ย เอาเงินมาจ่ายเราตามกฎหมายได้โดยที่เรานะครับไม่ต้องจ้างทนายฟ้อง ให้เสียเงินเสียทองเลยอันนี้ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่ดีมากเพราะประเทศไทยถือว่าคุ้มครองแรงงานเป็นอย่างยิ่งเพราะประเทศเราเนาะเป็นประเทศที่ แรงงานเนี่ยก็คือหัวใจหลักของประเทศไทยนะครับอย่างนั้นฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า ตัวเองเป็นลูกจ้างแล้วโดนเลิกจ้างแบบเนี้ยพูดง่ายๆมึงไม่มีเหตุผลเนี่ยอยู่ดีๆก็เลิกจ้างเราซะอย่างนั้น สามารถนะครับสามารถเดินไปแรงงานจังหวัดของท่านได้เลยแล้วก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะเป็นข้อหาอะไรเดี๋ยวเขาปรับข้อเท็จจริงเองนะครับยังไงฝากไว้นะครับมีปัญหาอะไรติดต่อสำนักงานแรงงานทุกจังหวัดของท่านได้เลย
โอเคขอบคุณมากครับผม
เพื่อนๆครับเราเจอกันเด้อ เพื่อนๆครับดูคลิปของผมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง หากผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับขอบคุณมากครับ